การลงทุนมีความเสี่ยง ดังนั้น ท่านต้องศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนโดยละเอียดก่อนการตัดสินใจลงทุนจองหุ้น PRAPAT โดยสามารถดูแบบแสดงรายการข้อมูลและหนังสือชี้ชวนฉบับเต็มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ถ้าได้ศึกษาและรับรองว่าท่านเข้าใจและยอมรับความเสี่ยงของบริษัทดังต่อไปนี้ครับ บริษัทพีรพัฒน์เทคโนโลยีจำกัดมหาชนและบริษัทย่อยประกอบธุรกิจเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำยาทำความสะอาดและน้ำยาฆ่าเชื้อภายใต้ตราสินค้าหลักพีรพัฒน์รวมทั้งเป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอุตสาหกรรมการให้บริการหรือ Hospitality Industry ได้แก่เครื่องล้างภาชนะอัตโนมัติ เครื่องจักรและอุปกรณ์ทำความสะอาดพื้น สระว่ายน้ำสำเร็จรูปและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เครื่องทำน้ำร้อนประหยัดพลังงานเป็นต้น โดยความเสี่ยงของบริษัทจะประกอบไปด้วย สาม ข้อหลัก ข้อที่ หนึ่ง ความเสี่ยงในการประกอบธุรกิจ หนึ่งจุดหนึ่ง ความเสี่ยงจากผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงนโยบายภาครัฐ กฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ หนึ่งจุดสอง ความเสี่ยงจากการไม่ได้ต่อสัญญาตัวแทนจำหน่ายน้ำยาฆ่าเชื้อ หนึ่งจุดสาม ความเสี่ยงจากการไม่ได้ต่อสัญญาตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์สระว่ายน้ำ หนึ่งจุดสี่ ความเสี่ยงจากการรั่วไหลของสูตรการผลิตน้ำยาทำความสะอาด หนึ่งจุดห้า ความเสี่ยงจากผลกระทบของโรคระบาดโควิด สิบเก้า หนึ่งจุดหก ความเสี่ยงจากการไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายสำหรับสัญญาเช่าระยะเกินกว่า สาม ปี ที่มิได้ทำการจดทะเบียนสิทธิการเช่า ความเสี่ยงในข้อที่ สอง ความเสี่ยงด้านการเงิน สองจุดหนึ่ง ความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ สองจุดสอง ความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย สองจุดสาม ความเสี่ยงจากการผิดเงื่อนไขสัญญาเงินกู้จากสถาบันการเงิน ข้อ สาม ความเสี่ยงด้านการบริหารจัดการ สามจุดหนึ่ง ความเสี่ยงจากการทุจริตของผู้บริหารของบริษัท